สวัสดีครับ ผมจะพาไปดู เป่าเค้กครูนะครับไป โอ้ เอ้ย
ขอให้น้องก้อย กับ น้อง ไม่ใช่ วันเกิด
สปายกินไม่ได้ลูกแอลกอฮอล์ไม่ได้นะเป็นเหล้า
นะคะ อาจจะผ่านมาแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ในวันนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีของเรา
เอาไปรอ ไปเอาจานมา
L G Happy Birthday
เพราะว่ามันจะต้องให้ผอดูด้วยไง เพราะว่าต้องอะไรเขาเรียกอะไรต้องคอมมูน แล้วก็ต้องส่งอะไรแชร์
ต่อไปขอเชิญ
แชร์
ตัวแทนท่านผอค่ะ
นี่นะว่า
ไป เข้าห้องแอร์ก่อน เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ โอ้โห และผมจะบอกอะไรบางอย่างนะครับ ครบ10 คนแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรดีนะ <coughs> วันนี้ก็ป่วยอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันใหม่ครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย